เมื่อผมเล่น solo แล้วเจอพี่ดรีมบู๊จะเป็นยังไงไปดูกัน นี่ไงสังหารขึ้นและดรีมบู๊นะฮะ
ฟาร์มาสด้วยของแรงเลย ผมโดนชาร์จเหรอ ฮะ M79 ไอเวน โอ้แล้วแม่งเล่นใบด้วย โซโล่เล่นใบเป็นอะไรที่แบบว่า1 ใน 100ที่จะเจอ โอ้แม่งยิงลากหัวเลย M79 ไอ้เหี้ย <laughs> ลากหัวคมๆแบบนี้เขาเรียกว่า M79 ลากหัวนะฮะ เฮ้ยนัดเดียวตายเลยเหรอวะมันแรงจังวะ โอ้ฟาร์มาสด้วยก็ว่าอะไรทำไมมันวิ่งใส่นะครับ แม่งได้ของดี M79 ลากหัวเน้นๆนะฮะไอเนี้ยเขาเรียกว่า M79 ลากหัวครับเต็มกระบาลหน้าจอเลย <laughs> 1 ใน 100นะที่จะเจอคนเล่นใบโซโล่เนี่ยหายาก เฮ้ยมึงเอาลูกมาจากไหนอ่ะเฮ้ยทำไมเยอะจังอ่ะ เฮ้ยทำไมลูกเขาเยอะมากเลยนะ
Quadra kill.
เขาเอาลูกมาจากไหนอะครับพี่คนดู ผมอยากรู้มากเลย เขาเอาลูกปืนมาจากไหนก่อน โอ้ดูดิมันมีกระสุนเยอะมากเลยนะ ไหนผมอยากรู้ว่ามันมีกี่ลูกจะนั่งดูมันยิงนะครับ โอ้โห ไม่โดน M79 นานแล้วนะ <laughs> ไม่โดน M79 นานมากแล้ว ครับจังหวะนี้ยังไง คนนี้เขาเล่นดีอยู่นะ เนี่ยดูดิขอบวงเยอะปะล่ะพี่คนดูว่า โซโล่ขอบวงเยอะเยอะมาก คนนี้แชมป์ว่ะ โอ้โหดูมันโอ้โหใบแล้ว M79 อย่างนี้ตายห่าแน่นอนฮะ เฮ้ยแล้วมันเอาลูกมาจากไหนอ่ะมันเยอะมากเลยนะ เฮ้ยเกินไป เอากระสุนมาจากไหน โอ้โยนใบแล้วยิง M79 แม่งตายดีครับรออะไรอ่ะ <laughs> หวานเจี๊ยบ